สวีดับสวัสดีครับพี่น้องป้องปาย มีแนวมาฝอยสู่ฟังอีกเช่นเคยครับพี่น้อง โอ้ พี่น้องเอ้ย มาฝอยสู่พี่น้องฟัง มื้อนี้หิมะ โอ้ ยังอีกหน่อยหนึ่งครับ ติดสนามพ่อไอแลดนี่พี่น้องเอ้ย แต่ทางนี้ก็หายหมดแล้วครับ เริ่มจะเข้าสู่หน้าร้อนแล้วครับผม บรรยากาศมาฝากพี่ต้อนน้องดูครับผม ภาพลูกไส้ซ้อมบอลพี่น้องเอ้ย กรงนี่กรงฟุตบอลเด้พี่น้องนี่ เขาเล่นบอลทางในนี่ เอาบอลไปเล่นทางในแล้วก็เตะกันครับผม โอ้ แดดดีพี่น้องนี่ บ่แม่นกรงขังเด้นี่พี่น้องนี่ กรงฟุตบอล เอานี่ครับ นี่พี่น้อง กรงฟุตบอลมันเตะกัน เป็นสองโกลนี่ เรียกว่าเตะส่งกันไปกันมาสินะครับผม แบบเดียวกันสินะพี่น้อง มันกรงขังเด้พี่น้องเอ้ย โอ้ ถ้าฮับลูกชายพี่น้องเอ้ย พุ้นนะ หิมะเหลือนิดเดียวครับผม เหลือพอได้นิดหน่อยนี่ครับตรงนี้ แต่อันนี้ก็เป็นกรวดที่เขาให้คนบ่มื่น แล้วก็ยามอันนี้หิมะละลายมันเหลือแต่หินนี่แหละพี่น้อง ทางนี้ก็จักหน่อยเขียวเขียวขจีเลยพี่น้องเอ้ย นี่ครับผม ให้พี่ให้น้องเบิ่ง สนามบอลก็จะเขียวขจีแล้วครับ ต่อไปนี้ หิมะละลายหมดแล้ว จะมีแต่หญ้าเขียวขจีครับพี่น้องครับผม นะครับ ลูกผู้ดีพี่น้องเลย ลูกซ้อมบอลแล้ว ลูกชายน้อย ลูกชายใหญ่แข่งบอลเมื่อเช้านี้ โอ้ บรรยากาศดีหลายพี่น้องเลย มื้อนี้ไม่หนาวแล้วครับ จะมีแต่แดดจ้าครับช่วงนี้ พี่น้องเอ้ย เขาเจ้าซ้อมบอลแล้วล่ะพี่น้อง <coughs> แต่คันหนาวบ่หนาวก็ โอ้ พอได้เย็นอยู่เด้นี่ครับพี่น้อง พอได้ขนคิงลุกอยู่ครับ เดี๋ยวไปหาลูกชายพี่น้องเอ้ย ลูกชายเลิกละ โอ้ จักรยานเพียบเลยวันนี้พี่น้องเอ้ย จักรยานเพียบเลยครับผม นี่ลูกชาย เฮ้ย นี่ รับลูกชายครับผม เฮ้ย หนาวไหมลูก หนาวไหมครับ
ร้อน
ร้อนเหรอ มา โอ้ ใช่ ฮ้อนเลย โอเค นี่แหละครับผม เอาบรรยากาศมา ขอบคุณสำหรับการรับชมเหมือนเก่าคือเดิมครับ สวัสดีครับและสวัสดีครับผม